ดาวอาทิตย์เป็นดาวเรื่องสุภาของชาวธนูนะคะ จะโคจรเป็นมหาจักรนะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคม หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องใดบ้างในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังได้ก็คือลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า ธันวาถึง สิบสี่ มกราคม หากสนใจเรื่องดวงดาวฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวเรื่องความก้าวหน้าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของทางไกลของชาวธนูนะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ และได้มาตรฐานลดผลไม่ธรรมดาเป็นมหาจักร ส่งผลในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของชาวธนูได้นะคะ เป็นเรื่องของการจบลงนะคะ เรื่องของการเริ่มใหม่นะ หรือช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนผ่านบางอย่างในชีวิตของชาวธนูนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะ ก็คือสัมพันธ์กับเรื่องเดินทางได้นะ ชาวธนูจะมีลักษณะการเดินทางบ่อย เดินทางไกลนะคะ หรือช่วงนี้มีลักษณะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้นะ เนื่องจากดาวในความเกี่ยวข้องนี้นะคะ ก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างจังหวัดเรื่องอะไรที่ไกลๆเชิงระยะทางนะคะ เป็นช่วงที่ชาวธนูนะคะ มีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องสิ่งที่ต้องแข่งขันพิจารณาคัดเลือกนะ หรือช่วงนี้ก็เกิดลักษณะการพิจารณาให้คะแนนเปลี่ยนแปลงเชิงการงานได้ ทำให้ชาวธนูเกิดความแอคทีฟขึ้นนะ เนื่องจากดาวอาทิตย์ก็คือเรื่องความก้าวหน้า มีลักษณะที่เราต้องทุ่มเทเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วจึงได้รับผลดีเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ เป็นความหมายเรื่องราวชีวิตไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางครั้งก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ เกี่ยวข้องเยอะมีภารกิจมากนะคะ หรือเป็นเรื่องเชิงสุขภาพการดูแลกินอยู่ก็ได้นะ เรียกว่าชาวธนูได้รับบทบาทสำคัญเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะ เป็นความหมายเชิงเจ้านายเชิงการงานได้นะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอยู่ในสายตานะคะ หรือว่าถูกเพ่งเล็งนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบกรับความเสี่ยงต่างๆ ซึ่งชาวธนูอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นนะคะ บางท่านทำงานเพิ่มนะ แต่ว่าอนาคตยังไม่แน่นอนนะคะ หรือว่ามีความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานเพิ่มขึ้นในช่วงนี้เนื่องด้วยองค์ประกอบรอบตัวอย่างไรก็ตามนะคะ ความทุ่มเทความเหน็ดเหนื่อยของดาวมหาจักรก็ส่งผลให้ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดก็เกิดขึ้นกับชาวธนูได้เช่นกันนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะมีกำลังโลดโผนนะคะไปอยู่ในภพเรือนการจบวาระจบสัญญาการเปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้ชาวธนูจึงมีเรื่องราวรอบตัวนะคะ ซึ่งบางอย่างก็จบลงจบวาระครบรอบพอดีนะคะ ก็มีเรื่องราวใหม่ๆความเจริญก้าวหน้าบางอย่างที่เกิดขึ้นและเป็นความหวังกับชาวธนูได้นะคะ สำหรับในข้อต่อมานะคะ ดาวหลายดวงช่วงนี้ไปรวมตัวกันอยู่ตรงข้ามตัวตนชาวธนูนะ ก็คือภพเรือนที่เรียกว่าภพปัตตนินะคะ ส่งผลชาวธนูสัมพันธ์กับผู้อื่นค่อนข้างมากนะคะ เป็นไปในเชิงเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาได้นะคะ เรื่องของการมีลาภผลการงานมักเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะ เช่นทำอะไรคนเดียวก็มักไม่สำเร็จช่วงนี้เกี่ยวข้องกับคนเยอะนะคะ เป็นช่วงที่ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นัก เนื่องจากอยู่ท่ามกลางคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะ รับฟังความคิดเห็นหรือต้องโอนอ่อนผ่อนตามเรื่องของคู่ครองคู่ค้าหรือคู่สัญญาในช่วงนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ มีดาวเรื่องของเสน่ห์นิยมนะคะ เรื่องของการดึงดูดอยู่นะ เรียกว่าชาวธนูก็มี เสน่ห์ดึงดูดเรื่องของคนมาเรียกใช้เรียกหานะคะ มักมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือให้เราเนี่ยหยิบจับทำบางสิ่งให้เนื่องจากดาวศุกร์ตรงนี้ก็เป็นพินทุบาทนะคะทำให้ชาวธนูก็มีโชคลาภแบบต่างตอบแทนนะเช่นเราช่วยเขาเขาช่วยเรานะคะมักมีคนชอบมาขอพึ่งพาอาศัยบางทีก็เป็นลูกหลานบริวารนะคะ หรือเราอดช่วยเหลือคนใกล้ตัวไม่ได้เนื่องด้วยความรักความผูกพันนะก็ส่งผลให้เรื่องราวเหนื่อยๆเกี่ยวข้องกับคนรอบตัวก็มาเป็นภาระของชาวธนูนะแต่ก็เป็นไปด้วยความรักความห่วงใยความหวังดีนะคะ เป็นช่วงที่ก่อเกิดความสัมพันธ์เชิงคบหาก็ได้นะเรียกว่าความรักเกิดขึ้นนะคะเนื่องจากดาวหลายดวงรวมทั้งดาวที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์นิยมก็อยู่ในภพเรือนของเพศตรงข้ามนะคะช่วงนี้ชาวธนูจึงอาจก่อเกิดความรักมีคนคบหาหรือกำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ชีวิตช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคู่ครองเยอะขึ้นบางทีก็เป็นเรื่องพึ่งพาอาศัยนะคะปรึกษาหารือนะหรือช่วงนี้ก็มีความเกี่ยวข้องเชิงกิจกรรมการงานภารกิจร่วมกันนะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นช่วงที่ดาวพระเกตก็เข้าภพเรือนปัตตนิด้วยก็คือดาวพระเกต เล็งตัวตนชาวธนูนะคะก็สัมพันธ์กับเรื่องของการ เกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วยเช่นกันนะเรียกว่าไปกระตุ้นนะคะบางทีเราก็มีคนมาชวนไปนู่นมานี่ได้นะคะมีเหตุไปเกี่ยวข้องกับเรื่องงานใส่ซองงานทำบุญนะหรืออะไรที่เป็นเชิงงานสำคัญเชิงศาสนาซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของครัวเรือนญาติพี่น้องได้นะคะเป็นจังหวะที่ชาวธนูนะคะก็มักมีเรื่องราวด่วนๆนะซึ่งเกี่ยวข้องกับคนอื่นมากระตุ้นให้เราอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะเรียกว่าภาระคนอื่นบางครั้งมาเป็นงานของเรานะหรือเรื่องราวการช่วยเหลือเกื้อกูลมักมีมาให้ทำแบบให้เวลาเราตัดสินใจน้อยนะคะ เป็นช่วงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษานะคะนอกจากเกี่ยวข้องทางไกลแล้วในข้อที่หนึ่งนะคะก็ เจอคนแปลกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษารวมไปถึงต่างวัยด้วยนะเรียกว่าชาวธนูเป็นช่วงที่ชีวิตนะคะขึ้นอยู่กับคนอื่นมากเนื่องจากดาวหลายดวงช่วงนี้เล็งสัมพันธ์ตัวตนนะคะ สำหรับชาวธนูนะคะช่วงนี้ดาวเงินทองนะคะกำลังเดินโคจรถอยหลังนะเรียกว่าเรื่องเงินเงินทองทองจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะใครที่ลงทุนก็มักจะมีปัญหานะเรื่องเงินมันเก็บกลับคืนมาช้านะคะจะทำสิ่งใดช่วงนี้ดูเหมือนชะลอตัวนะเนื่องจากดาวเสาร์คือดาวการเงินกำลังโคจรกลับไปอยู่ร่วมกับราหูนะคะโดยในช่วงเดือนสิงหาคมดาวการเงินของชาวธนูจะไปรวมตัวกับราหูก่อเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะก็ส่งผลดีขึ้นกับเรื่องเงินนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะคะเกี่ยวข้องกับสังคมหมู่คณะต่างๆถือว่ามีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนโดยเฉพาะในช่วงสิงหาคมไปนะคะสำหรับช่วงนี้ดาวการเงินถือว่ายังคงผิดปกตินะเอาง่ายๆเรียกว่าวิปริตนั่นเองนะทำให้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวธนูก็ถือว่าอยู่ในจังหวะประคับประคองนะคะอย่าไปลงทุนอะไรเยอะเนื่องจากความล่าช้าในการได้เงินคืนมามันจะผิดปกติไปนะคะสำหรับในช่วงท้ายๆเดือนนะคะดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวธนูด้วยกำลังมหาจักรอีกดวงหนึ่งนะคะเรียกว่า ในช่วงนี้มีดาวมหาจักรเบิ้ลถึงสองดวงนะเรียกว่าเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะสำหรับเมื่อดาวอังคารโคจรย้ายนะคะชาวธนูต้องระมัดระวังในช่วงท้ายๆเดือนนะโดยเฉพาะเรื่องราวการเงินการลงทุนนะคะมีจังหวะล่าช้ารอคอยได้นะรวมไปถึงเรื่องราวการใช้เงินในช่วงท้ายๆเดือนก็อาจจะมีโครงการประเภทเรื่องเงินทองเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารนะคะบางท่านเป็นภารกิจเชิงส่งเสียเลี้ยงดูเกี่ยวข้องกับอนาคตบุตรหลานนะทำให้เรื่องการจ่ายเงินเป็นลักษณะเงินก้อนได้เนื่องจากมันเป็นมหาจักรนะก็คือมันไม่ธรรมดานะคะเป็นช่วงที่ชาวธนูนะคะสายลงทุนระยะสั้นนะคะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะถือว่าระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะท้ายเดือนไปนะเมื่อดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนกัมมะจะเป็นคู่ศัตรูกับเรื่องเงินทันทีนะคะอ่าดังนั้นกิจกรรมประเภทเรื่องของการลงทุนมีคนมาชักชวนอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณมากๆนะหรือเป็นช่วงที่มีการตัดสินใจเรื่องเงินทองก็ต้องเอาแต่พอดีนะเอาที่ไหวนะคะเพราะหากเราบ้าบิ่นหรือว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะหมุนเงินแบบสลับซับซ้อนบางทีมันจะเกิดอุปสรรคได้นะทำให้ช่วงท้ายๆเดือนนะคะชาวธนูต้องระมัดระวังเรื่องเงินเป็นพิเศษนะคะชาวธนูนะคะอย่าใจอ่อนใจดีนะหรือช่วงนี้ก็จะอ่อนไหวง่ายเนื่องจากดาวหลายดวงมันไปกระตุ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะอาจจะตัดสินใจเรื่องใดนะคะบางทีเอาตามเหตุผลเอาตามความเป็นจริงนะคะเนื่องด้วยมันจะทำให้เราดราม่าง่ายบางทีอารมณ์ร่วมเยอะเป็นความรักความสงสารความเห็นอกเห็นใจก็ทำให้เราควักเงินจ่ายเป็นช่วงเวลาที่ความโลดโผนไม่ธรรมดานะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องอนาคตของชาวธนูเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องราวเชิงการเงินที่โคจรผิดปกติจากดาวเสาร์ด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวธนูพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ